ที่หายไปนานเพราะปั่นสล็อตอยู่ ยาฮู ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานสำหรับการลงคลิปนะทุกคน พอดีช่วงนี้ผมมีติดธุระติดภารกิจหลายอย่างนะครับผมก็เลยห่างหายในการลงคลิปไปนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเนี้ย จะมาลงคลิปให้มากขึ้นเลยนะครับน้องๆนะแล้วก็จะมา stream ให้มากขึ้นนะสำหรับใครอยากชม stream เต๋าเชก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้นะครับผมนะเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่แจ้งเตือนเนี่ยทุกคนและคลิปอาจจะไม่แจ้งเตือนไงอ่ะเข้าประเด็นหลักครับผมวันนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 486 ครับผมเป็น ID หลักของเต๋าเชนะครับผมเป็น ID สายฟรี 100% เนาะ ID สายฟรีมีแบงค์นะทุกคนมี2แบงค์เห็นไหม มาดูกันที่โบนัสการเติมเงินนะผมเขาเป็น0นะครับผม มาดูกันที่ของดองเนี่ยทุกคนที่ผมบอกว่าสายฟรีมีคูปองนะสำหรับใครที่ยัง ไม่ดูคลิปนี้ก็สามารถไปดูได้ครับผมว่าสายฟรีมีคูปองได้ยังไงครับผมนี่เอาคลิปขึ้นปุ๊บ ไปดูคลิปนี้ก็ได้นะครับผมว่าสายฟรีมีคูปองได้ยังไงนะทุกคนนะ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้เต๋าเชสู่ 2,000 sub หน่อยนะครับผมนะ มาทุกคนพามาดูอันที่อันดับพลังนะผมอันดับพลังอยู่ที่อันดับที่3นะครับผมอันดับ1ก็เป็นพี่แดนนี่ครับผมอันดับที่2เป็นเฮียหยองดารุมะนะครับผมส่วนอันดับ3ก็เป็นดูเชสกุลดีทุกคนอันดับ4 God of War ครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ผ่านหนักก็อยู่อันดับที่7นะครับผมตัวละครสุดเก่งอยู่ที่20ครับผมแล้วก็กิวที่อันดับที่1ครับผมเป็น C Cosmic นะครับผมก็ยังไม่มีการรวมเซิร์ฟนะครับ พามาดูกันที่ rune ทุกคน rune อมตะเลเวล3ผมคมแฝกเลเวล3แรงบิดเลเวล3หัวใจนั้นเลเวล3นะครับผมเน้นเป็นเวล3ทั้ง4 rune เลยครับผมเวล3ทั้ง4 rune นะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูกลยุทธ์กันต่อนะครับผม กลยุทธ์ผมบอกเลยว่าตึงๆนะทุกคนนี่คือใส่เอาพลังนะไม่ใส่ไอ้โจมตีนะผมนะก็ดูกันไปครับผมนี่ครับผมปีศาจก็ใส่สวยๆไปครับผมอาวุธก็ทองเน้นๆนะทุกคนขาดแค่นี้อันเดียวนะผมซึ่งผมก็ เลือกไว้แล้วแหละแต่ไอเนี่ยเศษนี่ยังไม่หาไม่พอทุกคนนะก็ต้องรอต่อไปนะครับผมแล้วก็ต่อสู้ก็สวยๆครับผมแล้วก็เทคนิคก็สวยจัดๆครับผมแล้วก็ส่วนพลังก็คือสวยมากๆนะพลังคือสวยมากนะครับผมสายฟรีนะทองแบบเน้นๆทองแบบแสบตาจ้าๆทุกคนมาดูกันที่ของดองผมตอนนี้ก็มีตั๋วทั้งหมด50ใบนะครับผมตั๋ว16ใบ แล้วก็ซื้อเพิ่มได้อีก25ใบนะครับผมสำหรับตั๋วดำนะก็เดี๋ยวค่อยเก็บกันนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมใหม่นะครับผมสำหรับกิจกรรมตลอนท่องเที่ยวทุกคนก็ กิจกรรมละลายกระป๋องม่วงนะผมก็มีของรางวัลแจกมากมายนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันนะครับ พามาดูกันที่เฮาส์นะทุกคนวันนี้เราจะแบบเรียวๆเลยนะทุกคนไปดูที่ figure นะว่าเต๋าเชปลด figure อะไรไปบ้างนะครับผมมาดูกันที่กลุ่มที่1นะครับผมก็ปลดไปประมาณนี้นะใครไม่ทันก็สามารถกด pause ได้นะครับผมนี่แล้วกลุ่มที่2ก็ประมาณนี้ครับผมกลุ่มที่3ก็ประมาณนี้กลุ่มที่4ประมาณนี้ปึ๊บ บึ๊บบึ๊บบึ๊บไม่ทันก็กดหยุดได้นะครับผม โอเคประมาณนี้ ปึ๊บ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 เหมือน GM จะเพิ่มกลุ่มที่20มานะครับผมนะ มาดูกันต่อครับผมนี่ครับผมห้องวิจัยนะห้องวิจัยก็เป็น คอจีนอตเลเวล9ครับผมเกริวเลเวล8แล้วก็หน้ากากหวานเลเวล6ครับผมเด็กเลเวล6แล้วก็ ดรจีนัทเลเวล7ครับผมแล้วก็ทาโร่เลเวล7นะครับผมประมาณนี้ทุกคนส่วนฝึกฝนก็ 100% หมดนะครับผมยกเว้น2โรงนี้นะที่ยังไม่ 100% นะครับผม พามาดูกันที่ไซตามะ story ครับผมไซตามะ story ก็ปลดไปทุกรูปมันทุกคนนะตอนนี้ก็ไล่อัพเวลไปมานี้ผมเวล20 20 20อ่ะทุกคนใครไม่ทันก็สามารถกดหยุดดูได้นะครับผม ก็ไล่อัพไปประมาณนี้นะครับ คือเราก็ดันพลังมาถึงครึ่งทางไง50 ล้านแล้วไงทุกคน แต่มาถึง51 ล้านละครึ่งทางแล้วนะของสายฟรีนะ ซึ่ง ใจผมก็ จะเล่นต่อจนเกมปิดนะสำหรับไอเดียทุกคนใจตอนแรกคิดว่าจะขายตั้งราคาขายที่ 3,000 นะแต่ก็ มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราแล้วไงแล้วก็ ช่างมันเหมือนลูกอะทุกคนตื่นมาต้องเล่นมันทุกวันอะเหมือนลูกอะตอนเนี้ยก็เลยตั้งใจว่าจะไม่ขายนะผมไอดีนี้นะก็คือจะเล่นจนกว่าเกมจะปิดนะครับผม โอเคประมาณนี้นะ แล้วก็มาดูที่ตัวละครทุกคนตัวละครสุดเก่งก็เป็นกาโร่นะครับผม part 1นะครับผม แล้วก็5ดาวเหลือง5ดาวม่วงนะครับผมไอเทมเฉพาะ3ดาวจะเฉพาะ3ดาวผมของก็จะเป็นเซตจักรกลนะครับผมแล้วก็ การ buff ก็เป็นโบนัสต่อสู้2แถวนะครับผมพลังโจมตี1แถวผมแล้วแต่ damage ประมาณนี้นะ ผลต้านทานประมาณนี้ครับผมตัวต่อไปก็เป็น
俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
แทงท็อปมาสเตอร์นะครับผมเป็น5 ดาวเหลืองกับ4ดาวม่วงนะครับผมตัวนี้ไม่มีอาวุธนะครับผมก็ไอเทมเฉพาะ2ดาวแต่เฉพาะ4ดาวผมส่วนของก็เน้นเป็น HP เปอร์เซ็นต์ทั้ง4ชิ้นนะครับผมของนะแล้วก็การ buff ก็เป็นโบนัส HP 2แถวครับผมแล้วก็อันนี้เพิ่ม damage critical 60% ต่อเป้าหมายหลักนะครับผมคือสวยมากนะแล้วก็อัตราต้านทาน2แถวอัตรา critical 1แถวนะครับผม ตัวต่อไปเป็นอัศวินจักรกลนะผมเป็น part 1เหมือนกันนะผมก็เป็น5ดาวเหลือง5ดาวม่วงนะผมมีไอเทมเฉพาะ3ดาวเฉพาะ4ดาวนะผมของอันนี้เป็น เซตไซบอกนะครับผมแล้วก็โบนัสต่อโบนัส speed เน้นไป3แถวนะผมสำหรับอัศวินนั้นเน้นเปิดก่อนนะผมแล้วก็ มีลด damage โบนัส2แถวอัตรา damage 1แถวนะครับผมแล้วก็อัตรา critical 1แถวต้านทาน1แถวต้านทาน1แถวนะครับ ตัวต่อไปเป็นเกลิวกันซุปนะครับผมก็เป็น5ดาวเหลืองกับ4ดาวม่วงนะครับผมไอเทมเฉพาะ2ดาวแต่เฉพาะ4ดาวนะครับผมแล้วของอันนี้เป็นเซตโจมตีเปอร์เซ็นต์ทั้ง4ชิ้นนะครับผมส่วนการ buff ก็เป็นโบนัสต่อสู้2แถวโจมตี2แถวครับผม แล้วก็อัตราลด damage 2แถวลด damage โบนัส1แถวครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นผลต้านทานอัตรา critical ไม่ใช่ผลต้านทานนะผมแล้วก็อัตราต้านทานนะครับผมแล้วก็โจมตี3แถวนะ ตัวต่อไปครับผมเป็นโกเกสึนะครับผม5ดาวเหลือง4ดาวม่วงนะครับผมก็ไอเทมเฉพาะ2ดาวแต่เฉพาะ4ดาวนะครับผมแล้วก็ ของอันนี้เป็น HP ทั้ง 4 ชิ้นนะครับผมแล้วก็มี HP แต่ละ damage 1ชิ้นนะครับผมส่วนการ buff ก็เป็นโบนัส speed 2แถวครับผมไม่ใช่เป็นโบนัส speed ขออภัยครับผมเป็นโบนัส HP 2แถวพลัง HP 2แถวครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นการ์ด buff ไม่ย่อท้อนะครับผมซึ่งใน meta เกี่ยวกับการซุปนะแต่ตอนนี้ก็คงไม่ได้ใช้นะครับผมแล้วอาจจะ critical 1แถวผลต้านทาน1แถวผลแม่นยำ1แถวนะครับผมต่อไปเป็นนักมายากลนะครับ นักมายากล item เฉพาะ2ดาวเฉพาะ3ดาวนะครับผมแล้วก็ของนี้เป็น HP เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเลยนะครับผมทั้ง4ชิ้นเลยนะแล้วก็การมาเป็นโบนัส HP 1แถวผมโบนัสต่อสู้1แถวแล้ว HP 2แถวนะครับผมส่วนอันนี้ก็เป็น อะไรไม่รู้ทุกคนอ่านดูนะ ใครไม่ทันก็กดพอนะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นอัตรา critical 2แถวนะครับผมซึ่งอนาคตผมอาจจะปั้นโซนิกนะทุกคนนี่นะ
この俺戦う前から負けていたんだ。
ขึ้นมาแทนนักมายากลนะผมเป็นโซนิก5 ดาวนะผมไม่ก็
何度やっても結果は変わらんぞ。
อาจจะสุ่มซอมบี้แมนนะ แล้วก็นี่ทุกคน อีกตัวหนึ่งที่จะอยู่ในทีมผมนะ ก็คือตัวนี้ผมเป็น
この星に俺と戦える生命体がいたか。
เมลซากะเอเดนาบวกนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมขาดแค่หินมันอันเดียวทุกคน ซึ่งผมจะได้เล่นมันเนี่ยตอนโกริบาสมานะผมเพราะว่าผมจะสุ่มหาหินตอนโกริบาสมานะทุกคนสำหรับ เมลซากะนะคือตอนนี้ก็คือรอไปครับผมมีทุกอย่างนะมีตัวมีลูกแก้วมีทุกอย่างนะคือตอนนี้ก็ขาดแค่หินนะครับผมก็คือรอเล่นใน meta โกริบาสมาทุกคนก็คงได้เล่นกันนะสำหรับเมลซากะนะก็เตรียมของไว้รอปั้นมันขึ้น5ดาวนะครับผม ก็พยายามจะยัดขึ้น5ดาวให้ได้นะครับผมสำหรับ เมลซากะนะพลังเราก็จะขึ้นไปประมาณ53ล้านถึง55ล้านได้นะสำหรับถ้าเราปั้นเมลซากะนะทุกคนนะ ประมาณนี้
やるね。
แล้วก็ตัวต่อไปเป็นพวกบาคูซันนะผม item เฉพาะก็มี3ดาวนะทุกคนแล้วก็โจซีผม5ดาวเหลืองก็5ดาวม่วงนะมี
機能の向上
item เฉพาะ 3ดาวเหมือนกันนะครับผม
通信の玉が外れていくのを感じる。
เป็นประมาณนี้ทุกคนสำหรับตัวละครของทีมเต่าเชนะครับผม ก็ รอไปรอดูเมลซากะตอนโกริบาสเป็นทุกคนนะคงไม่สุ่มโกริบาสเล่นนะครับผมก็คงเล่นเป็นเมลซากะแทนแล้วข้ามโกริบาสแล้วก็จะไปเจอกันที่ meta อนาคตเลยนะ สำหรับเต่าเชนะทุกคนนะก็ไปเจอกันที่ meta อนาคตเลยนะไม่รู้ว่าทุกคนเลิกเล่นกันไปบ้างหรือยังนะonepunchman นะหรือทุกคนไปเล่นเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยได้นะผมนะเผื่อจะไปแจมด้วยนะครับผมเพราะตอนนี้ก็มีเล่น RoV ด้วยนะครับผมสำหรับเต่าเชนะก็จะเน้น stream RoV เป็นหลักนะทุกคนนะก็ใครอยากเล่น RoV ด้วยกันก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่ง ให้กันได้นะครับผมเพื่อจะไม่พลาดเวลา stream มันขึ้นมานะทุกคนมาดูที่ศูนย์ฝึกฝนนะผมก็เป็นที่19ครับผมขั้น18 18 18นะผมมี19อันเดียวนะครับผมเป็นประมาณนี้ทุกคนมาดูว่าผมจัดตัวมาหน่อยนะก็เป็นสายละ2ตัวนะครับผมประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนนะก็ไม่น่ามีอะไรนะผม ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเต่าเชกันด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมจนถึงตอนนี้นะทุกคนนะหรือใครที่หลงเข้ามาดูถึงตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม One Punch Man แนวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมนะ แล้วขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ